กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง Channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวเตียง กะสิลงไปทางบ้านดงนาคำนครไกรสรพรหมวิหารเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิไปหาเอื้อยหล้าพี่น้องเอื้อยหล้าที่บ่าวเตียงเคยไปถ่ายคลิปหลายๆเทื่อที่เรามีลูกน้อยสองคนแล้วก็ อันผัวเราติดคุกหั้นแหละบ่ <laughs> แต่นี่อันเราไปผ่าตัดนิ้วทงบีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเรา แบบว่าเราเราโทรมาหาบ่เตียงทางเฟซนั่นแหละพี่น้องแบบว่า ตอนนี้เราก็ชีวิตลำบากแรงเราว่าแบบว่าเรา อยากขอแค่ข้าวสารกินเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เราแบบไปไสบ่ได้แต่ก่อนเรายังไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่เราก็ อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้ป่วยออดแอดคือกันเนาะแล้วก็เลี้ยงลูกน้อยสองคนอีกพี่น้องเอ้ย เราก็ค่อนข้างที่จะลำบากแล้วก็ขัดสนอยู่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ค่ำแล้วแหละพี่น้องแต่ว่าบ่เตียงก็สิเอาข้าวแล่นลงไปให้เลาพี่น้องเนาะเพราะว่าเรา มันมันมันลำบากแรงหั้นแหละมันบ่เตียงก็เข้าใจอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปปาดหรือว่าผ่าตัดมาแล้วเราก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะต้องพักฟื้นอีกหลายมื้อพี่น้องเอ้ย โอเคบ่เว้าหลายยายกันห่างพี่น้องลงไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่าเราสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยอาการของเราเนาะ โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดเรือนเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเราก็ อยู่ในกระต๊อบนี่แหละ อืม เดี๋ยวสิเข้าไปหาเราก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดเนาะเฮ็ดหัวคักแท้บัดนี้ สบายดีล่ะสบายดีสบายดี เอ้อเป็นจั่งใดเนาะ
เจ็บและนิ้วทงบีมันอักเสบ
เอาให้ให้หยังให้จะให้จะให้ อ่ะนี่ไม่เลย อ่าแน่ให้แล้ว
บ่ให้ลูกบ่ให้
อืม คือว่าอันนั้นไปปาดใช่บ่
ยังบ่ได้ปาดดอกเพราะว่าเพิ่นยังบ่เปิดมีแต่ไปหาหมอกินยาพอทุเลาซื่อ
เออเอ้าแต่ว่าแต่ว่าคือว่าไปปาดใช่ดอก
มื้อก่อน บ่มื้อก่อนนี่ไปแล้วเพิ่นบ่ปาดให้เพิ่นว่าให้กินยาก่อนมันนิ้วทงบีมันอักเสบแล้ว
อื ม โดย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 
ได้สองสามมื้อแล้วเจ็บนี่
โดยโดยโดย
งานก็ได้ออกจากงานเลยเด้
อ๋อ
แถมยังมาเจ็บก้อนเบ้าอีก
โดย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 ก่อนเว้าหยังอันเอ่ย
ปีกมดลูกเด้
อ๋อเดี๋ยวนี้หั้นใด
โดย เด้ ไปกวดพบ
เออ
เห็นมา ทางปีทั้งในนิ้วท้องบี้แล้วก็ อันนี้หันเด้ นิ้วมันตกลงมาใส่นี่แล้วมันเฮ็ดให้เจ็บ
อื
เลยให้ให้เส้นนี้หันตายหมดเลย
ม
ลุกย่างก็ยังบ่ค่อยได้นะ
อืมโดยโดยเบิ่งหะเบิ่ง
นี่ โดย
เออไปเอกซเรย์บ่นะ
โดย
อ๋อ กวดอยู่ไสเจ้าไปกวดน่ะ
อันนี้โรงหมอมื้อคืนวันที่ยี่สิบเด้เจ็บเจ็บแฮงก็เลยไป
โรงหมอแขวงนี่บ่
โดยแม่นแหละอันนี้คลินิกอันนี้มีก้อนเบ้าพร้อม
เออคลินิกชั้นใดอันนี้
อุทธร
เออ โดยโดยโดยทั้งสอง ทั้งสองโรงหมอเลยเพิ่นก็เว้าคือกันบ่
โดย
อ๋อแล้วบัดนี้เพิ่นให้ไปปาด
เพิ่นให้ไปปาดกันเพิ่นเปิดเพิ่นแหละเพราะว่าตอนนี้ไผก็ปาดบ่ได้
อืมแต่แต่สรุป สรุปตอนนี้ทันได้ปาดเนาะ
โดยมีแต่ให้ไปเอายามากินแบบทุเลาซื่อ
อืม
ยาก็แพงแท้
กินแล้วชะลอบ่
ๆโดย
โดยโดยโดย
คันให้หายมันบ่หายมีแต่ชะลอการเจ็บซื่อๆนะ
อ๋อ โดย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  เนาะพี่น้องเอ้ย
ก่อนเบ้าหันมันบ่หายอยู่แล้วมันต้องได้ปาด
อืมปาดอีก
ก่อนเบ้า โดย
นิ้วนิ้วนิ้วปาดทั้งนิ้วปาดทั้งก้อนเบ้าบ่เดี๋ยวนี้
ปาดคือกัน โดย ปาดมันสอง
อ๋อ
ถูกเท่าใดไปแฮงซ้ำเจ้าคิดเบิ่ง
โดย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 
จนแบบเฒ่าแก่เพิ่นก็ จนถามว่าเจ้าเฮ็ดเวียกไหวบ่คันบ่ไหวก็ข้อยสิหาผู้อื่นน่ะนะก็ ให้เพิ่นหาผู้อื่นซะมันเคิกเวลาเพิ่น
อืมแม่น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 
นั่นแหละ
เออ
แม่ก็ ไปไอ้หาหมอก็เป็นหมดสองข้างเลยเด้บักนิ้วข้างหลังก็เต็มหมดเลย
อ๋อ
ทั้งหินปูนทั้งอันนั้นน่ะ เพิ่นก็ให้ปาดแต่แม่บ่ปาดแม่ว่าแม่ยอมตายแม่ว่า
โดยโดย อ๋อ
ถึงปาดไปก็ต้องตายคือเก่าแล้วว่าละเฒ่าแล้ว
โดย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 
บ่มีไผหาเงินส่ำนี้บ่เตียงเลย
โดยโดยเป็นทั้งทั้งแม่ทั้งลูกเลยเอาง่ายๆเนาะ
โดย
โอ้
อุกใจอยู่นี่ฮะ
พี่น้อย โดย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 
ความกินเพิ่นกินคุมื้อ
อืมอืมอืม
เวียกงานก็บ่ได้เฮ็ดได้บืนเฮ็ดทานก็ได้แต่ส่ำนั้นแหละ
อืมลูกก็กำลังเป็นตาแพงกำลังกิน
ทำทำหมอบ่ให้เฮ็ดหนัก มันแบบมันลุกบ่ได้ตอนนี้ข้อยลุกบ่ได้
อืม
ข้อยย่างได้บ่พอได้แบบว่าพอย่างไปย่างมาได้แต่บิดตีนคิงบ่ได้ย่อหนักก็บ่ได้
ย่างก็บ่ได้ได้บ่เจ้าเดี๋ยวนี้
ได้อยู่ได้หน่อยหนึ่งย่างไปไกลบ่ได้
อื ม โดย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  โอ้เนาะพี่น้อง
เงินเงินเดือนได้มื้อวานซืนนี่ก็ไปหาหมอได้หมดสองแสนห้า
อืมไปต่อยาเทื่อหนึ่งเท่าไรเพิ่นไป
สองแสนห้า
ยา
สามแสนแล้วแต่เพิ่นจะให้ยา
อื มไปกินได้จักมื้อหั้นเนาะ
กินก็ได้โดนเติบ นี่สิหมดอีหลีเด้ แม่ของแม่ก็สิหมดของแม่ห้าแสนพู้นใด
อืมโดยโดย
นั่นแหละ
อ่ะมันมันมันอันสมมุติว่าของของในกรณีของแม่เจ้าก็ต้องปาดอย่างเดียวบ่อันนั้นก็ได้
โดยต้องปาดอย่างเดียวเพราะว่ามันเรื้อรังแล้ว
อื ม โดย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  ปาดเป็นคนเฒ่าซ้ำเนาะ
แม่นเพราะว่าเราปาดนิ้วทงบีเลยเด้
อื ม โดยโดยโดยปาดนิ้วทงมีแล้วมันยังนิ้วมันขลังบัดนี้
โดย
แม่ก็อ๋อบัดเจ้าน่ะนิ้วนิ้วทงบีบ่เจ้าก็
นิ้วทงบีแล้วก็ก้อนเบ้า
กับ ก้อนเบ้าในมดลูกโอ
โดย้
พี่น้องเอ้ย โอ
จั่งใดก็ฝากช่วยเหลือแหน่เด้อ
้ โดยโดยเนาะถ้าผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งก็พี่น้องเอ้ย
โดย
ฝากอืม
แล้วก็ช่วยเหลือนี่แหละ
อืม
อีต้นลูกก็พออีต้นว่าเตียงเอ้ย
โดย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 
เจ้าสิเฮ็ดแนวใด ครอบครัวก็พอส่ำนี้แหละ
ลูกก็สองคนผัวก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ
สามเด้
สามคนเนาะทั้งผู้ใหญ่หั้นแม่นแม่นสามคน
โดย ผู้ใหญ่ก็ยังบ่ได้ไปกวดน้ำตุ้ยแฮง
โอ้
มันอยากไปกวดอยู่แต่ว่า
โดยโดยแต่ที่สำคัญก็เด็กน้อยนี่เนาะ มันช่วยเหลือหยังตัวเองบ่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
ผู้นี้อันผู้ใหญ่อายุเท่าใดนะเจ้า
อันนี้สี่ปีนี่ค่ะ
อื มผู้น้อยหั้นเด้จ้ะ
อันนี้เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนโอ้ยพี่น้องกำลังเป็นตาแพง
โดย
แม่ผัดเป็นแม่เฒ่าก็เป็น
แม่น แม่เฒ่าก็เป็นก็เอาเพิ่นบ่ได้เวลาข้อยเจ็บก็ผู้ผู้ตุ้ยๆหั้นแหละเอาให้
อืม โดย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  อื
จักสิเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดพยายามสิเฮ็ดทานก็
มเนาะ อืม โอ้
จักเวรกรรมหยังบ่เตียงเอ้ย
จักคนสิว่าเนาะ
เวรกรรมอีหลีบ่เตียงเอ้ย
อืม ทุกข์ยากแล้วก็ อันบ่เป็นหยังก็ใครอยู่ดอกเนาะอีหล่ะโอ้อันนี้ทุกข์ยากก็ยังมาเป็นพร้อม
โดย แม่นแหละ
เออ แล้วก็ได้
แต่กี้ก็ยังบืนไปเฮ็ดเวียกได้
อื
เดี๋ยวนี้ไปบ่ได้หมอสั่งห้ามว่าบ่ให้ไปเฮ็ดเวียกหนัก
ม เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
อ๋อเจ้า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  อืม
กินหยังผิดหน่อยหนึ่งก็บ่ได้เมื่อกี้ก็เจ็บท้องอยากตาย
อื
กินผิดก็
ม เพิ่นห้ามกินหยังแน่น่ะเนาะ
เพิ่นห้ามกินของมันแล้วก็ของดอง
ของมันแล้วก็ของดอง
ตำบักหุ่งอิหยังหั้นน่ะข้อยผัดไปกินตำบักหุ่งเมื่อกี้นี่ค่ะ
โอ้อ๋อ
ว่าเจ็บท้องอยากตาย
โดย โดยโดยโดย บ่กินก็จักสิกินหยังบ่มีแนวกินเนาะ
แม่นแหละ หน่อไม้เพิ่นก็ห้ามบ่ให้กิน
อืม โดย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  บัดนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เฮ็ดบ่ได้แล้ว
เฮ็ดบ่ได้แล้ว
โอ
นอกจากต้องผ่าออกแล้วจั่งเฮ็ดเวียกได้
้ โดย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  อืมตัวนี้ขาดแคลนทุกอย่างแหล้วเนาะเอ้ยล่ะเนาะ
โดย
โอ้โดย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 
จักสิอาศัยไผล่ะบ่เตียงเอ้ย
อืมข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่มี
แนมเบิ่งหน้าก็ตาก็เมาๆแนมไปเบิ่งมาก็มีแต่สิไห้ใส่กันเท่านั้นแหละมีแต่คนเจ็บคนเป็น
อืม อื มโดยโดยโดย อืมพี่น้องเอ้ย
มื้อนั้นก็ไปหาหมอก็วันที่ยี่สิบข้อยไปหาหมอหั้นข้อยเจ็บแรง
อื
เจ็บจนใจสิหลุดสิขาดย่างพาบืนขี่รถจักรไปหั้นนะ
ม อื
บ่มีไผให้พาไปเดะ
มพี่น้องใบกวดเราก็ไปกวดเทื่อหนึ่งเบิดเท่าใดนี่เอ้ย
โอ้ อันนี้หั้นอันนี้หั้นหมดสี่แสน
อ๋อตัวโรงหมอนี่เด้ซะ
มียาพร้อม โรงหมอนี่หมดบ่หลายโรงหมอหั้น
อืมโดยเบิดจักแสนเท่าตัวนี้
อันนี้บ่ฮอดแสนดอกโรงหมอหั้นแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยรับต้องไปคลินิกอย่างเดียว
อืม
นอกจากฉุกเฉินอีหลีเพิ่นจั่งรับ
อืมเป็นหยังเพิ่นคือบ่รับเนาะ
มันคาโควิด
โอ
แบบว่า
้
เพิ่นย้านติดเชื้อหั้นนะไปแล้วเพราะว่าคนติดเชื้อในโรงหมอมันหลาย
อืม อืมๆเพิ่นก็บ่ได้อยากบ่ค่อยรับเนาะ
แม่นแหละ บ่ติเพิ่นเพราะว่าแพทย์หมอบางคนก็ติดหั้นนะ
อืม
แต่ว่ามื้อน่ะฉุกเฉินแรงอีหลีที่ว่าไปหั้นแล้วเพิ่นก็
โดยโดย
อั่น ใส่ยาให้ก็ค่อยซาซาลงเพราะว่ากลับมานอนเรือน เพราะว่าเพิ่นให้นอนร่วมกันกับคนที่ว่ากวดโควิดหั้นเดะข้อยย้านติดโควิดข้อยก็เลยกลับมานอนเรือน
อื
พอตื่นเช้ามาเพราะว่าเจ็บหน่วงเข้าย่างก็บ่ได้
ม อืม
สิอุ้มลูกก็อุ้มบ่ได้
โดยไผไผสิเอาลูกเจ้าตอนนี้เนาะ
ผู้ตุ้ยหั้นแหละเอาช่วย
อ๋อผู้เอื้อยเพิ่นบ่
โดย
โอ
ก็ได้มันแห้ละช่วย
โดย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 ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะอืม
แม่นแหละ จักเวรกรรมหยังกะเดะกะด้อจั่งว่า
โดยโดยโดยมืดมนไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นนำกินน้ำกินหยังแหน่บ่จักเนาะ
แม่นแต่กี้กินน้ำฝนน้ำมันบ่สะอาด
อื ม น้ำก็กินน้ำอยู่นำน้ำสร้างอยู่หั้นบ่
เด้น้ำซุข้อยใช้น้ำนี่บางทีก็ไปเอาอยู่พู้น
โอ้อันนี้บ่น้ำหนองนี่ล้างถ้วยล้างบ่วง
แม่นแหละ
โอ้
น้ำนองที่เจ้าผ่านมาหั้นแหละ
โดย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 
ใช้อาบใช้หยังตักมาอาบใช้มาล้างถ้วยล้างบ่วงก็อันนั้นแหละ
บัดกินเด้ซะเอ้ย
กินก็ไปเอาน้ำประปาอยู่ไอ้อ่างน้ำใหญ่หลักสิบไอ้หลักเก้าหั้นเด้หน้าตลาดโลกหั้น
อ๋อ โดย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 ไปซื้อเอาบ่อยู่หั้นก็หรือว่าจั่งใด
บ่เพิ่นเป่งไว้ให้คนไปเอา
อ๋อ
น้ำในนั้นก็บ่ได้สะอาดดอกเพราะบางคนก็เขาก็ลักลง
อ๋อ
เขาลงไปลักลิ้นแนวนั้นนี้หั้นนะ
โดยโดยแต่เฮ็ดจั่งใดมันจำเป็นเนาะ
แม่นเพราะว่าเราบ่มีน้ำใช้
อาแม่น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 อืมก็จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเห็นเลาก็ได้
เว้ามาก็อยากไห้อยากร้องพู้นแหละบ่าวเตียงเอ้ย
อืม โดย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 
จักสิขอความช่วยเหลือไผก็นึกนึกหาเจ้านี่แหละ
อืมมีแต่ฝากถึงผู้ใหญ่เนาะก็
จั่งใดก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีช่วยแหน่เด้อช่วยครอบครัวผู้ข้าแหน่เด้อ
โดยโดยลำบากแรงเนาะตอนนี้เนาะ
โดย
มีลูกน้อยพี่น้องเอ้ยผัวเลาก็บ่มีก็ส่ำบ่มีหั้นแหละเว้าง่ายง่ายก็
แม่นแหละ
ผัวเพิ่นก็ติดคุกแล้วก็เลาก็อยู่กับแม่ พ่อก็มีอยู่บ่เอ่ยล่ะ
พ่อข้อยก็มีแต่พ่อข้อยก็ย่างบ่ได้
อืมเลาเป็นหยังนะ
เลา เลาเป็นประดงขา
อื ม เรือนอยู่
เวลาขาเลาไข้มาก็
เนาะพี่น้องอืมเรือนอยู่กันน้อยๆนี่แหละพี่น้องหลังนี้แหละ อืมมาขออาศัยดินเขาอยู่ซ้ำเนาะ
แม่นแหละ
อืมเป็นดินของไผนะเอ้ยล่ะ
ดินคือว่าไปถามเบิ่งก็จักดินไผก็บอกบ่ถูกคือกันตอนนี้ตอนนั้นน่ะว่าดินปั๊มน้ำมันสมใจ
อืม อืม
แต่พอไปถามอยู่นอกก็เขาว่ามีแต่ทางนอกข้างในบ่บ่รู้คือกันว่ะ
อืมแต่หั้น จักดินผู้ใดดินนักลงทุนบ่หรือดินไผก็บ่รู้เนาะแต่
แม่นแหละก็บ่รู้เลยแต่ว่าอยู่ไปแบบนี้แหละ
อืมแต่ว่าเราอยู่เท่ากว่าเพิ่นสิมาไล่พู้นแหละเนาะ
แม่นแหละ
โอ้ พี่น้องเอ้ย
แต่ คือได้ยินข่าวว่า โควิดจางอะโควิดคือสินานจางหั้นแหละเพิ่นสิมีโครงการหั้นนะ
อืม
เราก็บ่รู้คือกันได้ยินข่าวแว่วๆซื่อ
โดยถ้าโควิดจางเนี่ยเพิ่นสิมีโครงการบ่
แม่นได้ยินแว่วๆแต่ถ้าบ่มีก็ดีพอได้อยู่หั้นนะ
อืมบัดเพิ่นมาไล่ให้แฮ่งซ้ำเติมแหล้วเนาะจักสิเฮ็ดแนวใดแหล้ว
แม่นแหละ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ตอนนั้นก็แบบว่าสิไปหาดินลัดอยู่ในนั้นพอได้ยินหั้นนะแต่ว่ามันเต็มหมดแล้ว
อืมดินรัฐเพิ่นจัดสรรให้บ่
แม่นหั้นแหละแต่ว่าเขาเต็มหมดแล้วเขาไปอั่นถางเอาหมดแล้ว
อ๋อ โดยโดยโดย
ไปบ่ทันเขา
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า ก็ได้อยู่นี่ไปก่อนแล้วบัดนี้เนาะ
โดยจนพู้นแหละจนเพิ่นมาไล่พู้นแหละ
อืม
เพิ่นว่าเออมันสิมีโครงการแล้วก็พากันไปแหละก็ไปก็ไปหมดซุคนนี่แหละ
อืม จักครอบครัวนะอยู่ในนี่เบิดนี่
โอ้หลายคนแหละ
เป็นสิบพู้นเนาะ
แม่นแหละ
โอ
ข้าง้ในนู่นก็มี
โดยโดยโดยพี่น้องมันนั่น มันเป็นกระต๊อบกระแต๊บไปซี้แหละเนาะแบบว่าเขาอาศัยดิน อ่าเพิ่นอยู่นี่แหละพี่น้อง ปอกกระแป๊กที่บ่เตียงเคยมาถ่ายคลิปให้พี่น้อง เบิ่งหลายๆเทื่อหลายๆรอบหั้นแหละพี่น้องเอ้ย อืม
เราก็เป็นตาอีต้นคือกันนั่นแหละ
<laughs> มันเจ็บมันเจ็บอยู่เอ้ยเดี๋ยวนี้หรือจั่งใด
เจ็บ
โอ
เจ็บ
้
เพราะว่ามันมันอักเสบมันอักเสบแล้วมันร้าวไปฮอดหลัง
โดยคันอ่า อื
หายใจก็เจ็บ
มถ้านั่งบ่ไหวก็นอนเลยก็ได้เด้อ
<laughs>
อือ
นอนก็เกรงใจอาย
ๆบ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง มันนั่งบ่ไหวแล้วเจ็บแล้วก็หายใจฝืดอยู่พี่น้องเอ้ย
เจ็บ
อืม
กลางคืนก็จนอยากร้ายลูกลูกสอ
อื
กินนมบ่อิ่มหั้นนะมันเลยสอ
ม โดยเพิ่นกินนมหยังอันนี้
กินนมเล็กตัวเย็น
อืม
กับกินนมแม่
อ๋อ อาๆๆๆโดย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  โอ้ พี่น้องเอ้ย กับข้าวก็บ่ได้มีบ่ข้าวน้ำจำปากินเจ้าคือว่า
ได้อยู่เท่านั้นแหละ
อืมเอามาแต่ไสเนี่ย
ไปซื้อเอาแหล้วเงินได้สามแสนปลายนี่ไปเสียค่านะ
อ๋อ
ก็ต้มให้ผู้นี้กินนำ
เท่าใดอันนี้
อันนั้นห้าโลให้แม่ไปซื้อข้อยไปบ่ได้
อืมเท่าใดเบิดนี่หั้น
ข้อยก็บอกบ่ถูกต้องแม่พู้
อืมห้าโล
โลเลยโลเจ็ดแปดพันบ่
อ๋อ
มันห้าโลนะเออๆๆๆ
โดยโดยเอ้าซั้นเราไปยกข้าวมาให้ก่อนเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
โดยๆโดย
โดยโดย เอาข้าวมาให้เพิ่นพร้อมพี่น้องเอ้ย มันก็ค่ำแล้วเนาะอ่าว่า <coughs> เอาเตียงมาก็ค่ำแล้วแหละพี่น้องแต่ว่ามันก็แต่สงสารเราอยู่แล้วก็โอ้ลำบากอยู่พี่น้องเอ้ยสิว่าจั่งใด <coughs> นะบ่เตียงยกข้าวแป๊บหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องโอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็เอาข้าวมาให้เราเรียบร้อยพี่น้องในกระสอบหนึ่ง
ขอบขอบใจหลายๆเด้อ
โดย พอได้กินโอ้ยเนาะ
โดยขอบใจหลายๆ
แต่เมื่อยนำเอ้ยเฮาก็ได้เดี๋ยวสิหาเงินไว้ให้ก่อน
อย่าเด้อลูกเออได้แล้ว
สี่ห้าเอ้าอันเอ้ยเงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละเพิ่นฝากไว้อ่าแบบว่าผู้ใดเห็นผู้ใดเดือดร้อนแล้วก็อ่าให้ช่วยเหลือเพิ่นว่าเนาะก็คือเงินอันพ่อตุ้ยกับแม่นาง
โดย โดย
เพิ่นฝากบ่เตียงไว้เด้อ
โดย
แล้วก็เงินผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านพี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้โอ้
อืม
โอ้โอ้โอ้
อ่า
บ่ให้บ่ให้ลูก
<laughs> อ้าวเอ้ยเอ้ยล่ะห้าแสนกีบ
โดยขอบขอบใจเลย
โดยเอาไว้ไปต่อยาแล้วก็ไว้ไปหาหมอหาหมอเด้อ
โดย
แต่มันอาจจะบ่พอดอกค่าผ่าตรงผ่าตัดกับพี่น้องเนาะ
โดยขอบขอบใจหลายเด้อ
อ่าแต่ โดยฝากอวยพรให้เพิ่นแหน่เด้อเว้าซะนี่เด้อเอ้ย
ขอให้ขอขอบขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยมั่งมีเด้อขน้อยก็เว้าหลายก็เว้าบ่เป็นหั้นนะ
โดยบ่เป็นหยังก็อ่ะให้เซา
แต่ก็ขอบมกขอบใจหลายๆให้เพิ่นมั่งมีกว่าเก่าเพิ่นให้มาเท่าใดก็ให้กลับคืนสู่เพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
อืมสาธุเนาะโดยอยู่ดีมีแรง
สาธุ โดย
อืมก็ให้บ่ได้ซื้อหยังมาฝากมื้อนี้ก็ให้ซื้อให้นมให้ลูกให้เด้อเด้อกินเด้อ เนาะ
อย่าดึงลูก
เจ็บบ่มัน
เจ็บ
อืมไปๆเอาไปนอนนอนซะเฉยล่ะมาเดี๋ยวเรากลับก่อนเอาไม้มาให้เราแหน่โดยโดยเพิ่นก็เจ็บน้องเอ้ยอ่าเนาะพี่น้องเราก็เจ็บพี่น้องมันเจ็บเป็นสองอย่างก้อนเบ้าก้อนเบ้าเป็นก้อนเบ้าเป็นในมดลูกแล้วก็เป็นนิ่วถุงบีพี่น้องต้องไปปาดเนาะอย่างเดียวถึงจะเซาพี่น้องปาดทั้งสองอย่างเลยเป็นนิ่วถุงบีแล้วก็ก้อนเบ้าในมดลูกพี่น้องตอนนี้เราก็ยังขาดแคลนทุกอย่างยังบ่มีผู้ใดยื่นมือเข้ามาช่วยเราอยู่เนาะทางอีหล่าเราก็ลูกก็ยังน้อยพี่น้องเอ้ยอืม จักสิว่าจั่งใดเอ้าโอเคเด้อเอ้อล่ะเด้อเราขอตัวกลับก่อนเด้อ
โดย ขอบขอบใจหลายๆเด้อ
โดยอยู่ดีมีแรงอยู่ดีมีแรงเจ้า
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนมันก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะก็ถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่เป็นตาสงสารอยู่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ได้โอ้เพิ่นก็มาอยู่ขออาศัยเป็นดินเขาอยู่เนาะพี่น้องอาจสิแม่นดินนักลงทุนหั้นแหละพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็บ่รู้ถามเพิ่นก็บ่มั่นใจแต่ว่ามาอยู่ได้หลายปีแล้วแหละเราก็บ่มีที่อยู่อาศัยแล้วมาอยู่นี่อ่าอยู่ในป่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็หลายบ้านหลายหลังคาพี่น้องเอ้ยเป็นกระต๊อบกระแต๊บอยู่พู้นเนาะห่างกันบ่หยุดบ่เหยียดประมาณสิบกว่าหลังคาเรือนนี่แหละพี่น้องแต่ยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิได้หนีมื้อใดเนาะแล้วก็ยังบ่มีบ่เป็นหลักเป็นแหล่งหั้นแหละก็สิเว้าง่ายๆพี่น้องเอ้ยง่ายๆเลยตอนนี้เนาะมาป่วยอีกทั้งแม่ทั้งลูกเลยป๊าพี่น้องเอ้ยเป็นตาสงสารเลาอยู่อ้าวโอเคเนาะพี่น้องบัดนี้บ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนเนาะพี่น้องเนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดซุผู้ซุคนหั้นแหละพี่น้องเอ้ยที่ได้ฝากเงินไว้ให้บ่เตียงแบบว่าเพิ่นฝากไว้ให้หั้นแหละผู้ผู้เล็กผู้น้อยพี่น้องว่า <coughs> ไว้เจอไผแบบขอความช่วยเหลือหรือว่าก็ช่วยเหลือเพิ่นไปเบื้องต้นที่แบบว่าเพิ่นจำเป็นหั้นนะพี่น้องเพิ่นจำเป็นเพิ่นเดือดร้อนแรงที่สุดอีหลีก็ให้ช่วยเพิ่นไปเพิ่นฝากไว้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านหั้นแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็บ่เตียงก็เห็นอีหล่าเลาก็เดือดร้อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะเป็นนิ่วถุงบีแล้วก็เป็นก้อนเบ้าในอ่ามดลูกก็ต้องปาดอย่างเดียวพี่น้องต้องรอการผ่าตัดอยู่เพราะว่าตอนนี้โรงหมอแขวงสะหวันนะเขตเพิ่นก็ยังยังยังแบบโควิดมันยังระบาดอยู่แหละพี่น้องเพิ่นก็ยังยังบ่รับปาดหั้นนะแบบว่ารอให้โควิดซาก่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะก็คือได้แต่แก้แต่เอายามาให้กินพอทุเลาก่อนแล้วไปต่อยาเทื่อหนึ่งก็ประมาณ สองแสน สามแสนกีบพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเราบ่ได้มีงานมีการเฮ็ดแล้วก็บ่มีหลักแหล่งเนาะบ่มีหยังเฮ็ดนั่นน่ะพี่น้องอยู่แบบแบบนี้ลูกลูกก็ลูกน้อยก็สองคนพี่น้องเอ้ยซึ่งมันโอ้ลำบากแรงหั้นแหละข้าวสิกินก็ยังบ่มีแถมยังมาเจ็บมาป่วยอีกพี่น้องถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นตาสงสารอยู่ว่าแล้วก็เนาะถ้าผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยเพิ่นก็บ่เตียงก็ถือว่าอ่าเห็นดีนำเนาะเคสนี้พี่น้องเอ้ย <sighs> อ้าวโอเคสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะ